บทที่ 4089 ในเวลาเดียวกันพ่อบ้านของตระกูลเฟยและลูกน้องกำลังติดต่อกับตระกูลที่เป็นเจ้าของสายการบินคองคอร์ดอย่างเร่งด่วน หลังจากเหตุการณ์นี้ เฟยซานหายแทบรอไม่ไหวที่จะซื้อเครื่องบินคองคอร์ดเพื่อรับมือกับเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เนื่องจากตระกูลเฟยซึ่งไม่มีเครื่องบินคองคอร์ดส่งคนจากนิวยอร์กไปญี่ปุ่น ซึ่งจะใช้เวลาอย่างน้อย 13 ชั่วโมงในการบิน แต่สำหรับคองคอร์ดจะใช้เวลาเพียง 5 ชั่วโมงครึ่งเพื่อไปถึงที่นั่น ในช่วงเวลาปกติช่องว่างระหว่าง 7 หรือ 8 ชั่วโมงนั้นไม่มีค่าใดๆ แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาวิกฤตเวลานี้ก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างตัวแปร เนื่องจากการซื้อเครื่องบินคองคอร์ดเป็นความต้องการปกติของตระกูลเฟยอยู่แล้ว และไม่ใช่ความลับดังนั้นลูกน้องเหล่านี้จึงไม่ปกปิดใครเลย ทุกคนก็แอบแข่งกันถ้าใครสามารถช่วยตระกูลเฟยให้ได้เครื่องบินคองคอร์ดก่อนมันคงเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เมื่อสาวใช้ที่ถือนาฬิการิชาร์ดมิลที่เฉียวเฟยหยุนให้กลับมาที่คฤหาสน์หลังแรก เธอแปลกใจที่พบว่ามีคนจำนวนมากวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เธอจำคำอธิบายของเฉียวเฟยหยุนได้ จึงไปถามผู้ช่วยคนหนึ่งที่เคยสนใจเธอมาตลอด และอยากจะไปต่อกับเธอหลายครั้ง จึงถามด้วยความสงสัยว่า ซ่งเผิงทำไมพวกคุณยังไม่พักผ่อนเลิกงานแล้วไม่ใช่หรือ ชายที่รู้จักกันในชื่อซ่งเผิงเป็นหนึ่งในคนสนิทหลายคนของพ่อบ้านตระกูลเฟย เขาชื่นชมความงามของสาวใช้คนนี้ และมีความคิดในใจอยู่เสมอแต่สาวใช้ก็รู้ว่าเขามีเพียงความคิดแบบนั้นเกี่ยวกับตัวเอง และไม่ใช่ว่าเขาต้องการแต่งงานกับเธอในความสัมพันธ์แบบปกติ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ให้โอกาสเขาที่จะไปต่อ ซ่งเผิงไม่แปลกใจที่เห็นเธอในเวลานี้ เขาพูดด้วยรอยยิ้มว่า อ๋อฉันยังมีงานต้องทำทำไมเธอยังไม่เลิกงานอีกหรือ สาวใช้บอกว่า ฉันเป็นห่วงร่างกายของคุณหญิง จึงมาดูว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ซ่งเผิงไม่สงสัยและพยักหน้าเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ใกล้จึงทำเป็นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส กล่าวว่า เสี่ยวหยวนหยุดงานอาทิตย์หน้า ฉันจะพาเธอไปเที่ยวที่ลาสเวกัสไปไหมจ๊ะ ไปเวกัส สาวใช้พูดอย่างเขินอาย แค่เราเหรอ ใช่สิครับ ซ่งเผิงยิ้มและพูดว่า แน่นอนเราเพียงสองคนบียอนเซ่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่คาสิโนลาสเวกัสใกล้จะถึงนี้ คุณไม่ชอบเธอเลยเหรอฉันจะพาคุณไปเปิดหูเปิดตาสนใจไหม สาวใช้ไม่ได้พูดอะไรแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถูกดูหมิ่นอยู่ในใจ หากนางเคยได้ยินเรื่องเช่นนี้มาก่อน นางคงจะโหยหาจริงๆ แต่ตอนนี้แม้จะมีบียอนเซ่ก็ตามเธอจะสนใจได้อย่างไร ในความเห็นของเธอเธอกำลังจะเป็นสะใภ้ตระกูลเฉียวในอนาคต ดังนั้นเธอจึงพร้อมที่จะปฏิเสธทันที อย่างไรก็ตาม เธอจำคำแนะนำของเฉียวเฟยหยุนได้อีกครั้ง ดังนั้นเธอจึงตั้งใจจับตาดูซ่งเผิงนั้นและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ถ้ามีโอกาสแน่นอนฉันจะไปแต่ตอนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ้านใหญ่ เรื่องนี้พักไว้ก่อนนะโอกาสหน้าเราค่อยคุยกันดีไหม ซ่งเผิงมุ่ยแล้วพูดอย่างเป็นกันเองว่า เราเป็นแค่ลูกจ้างธรรมดาถึงเวลาพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนสิ เรื่องของเจ้านายเราไม่ควรไปยุ่งมากเกินไป ลำพังแค่เราอาจจะไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ ก็ดูตัวอย่างคนส่วนมากสิ ได้เวลาพักผ่อนเขาก็จะเปลี่ยนกะออกไป ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆทุกคนอาจจะไม่ได้พักผ่อนแล้วมารวมตัวกันที่ห้องของคุณหญิงใหญ่ ถึงตอนนั้นเธออาจจะทนไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้พักผ่อน สาวใช้พยักหน้าพลางกล่าวว่า แต่ดูเหมือนคุณจะมีเรื่องด่วนอะไรใช่ไหม บทที่ 4090 ซ่งเผิง ยิ้มและพูดว่า ใช่ หลังจากนั้นเขาก็ลดเสียงลงและพูดกับสาวใช้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังเจรจาเรื่องใหญ่อยู่ ไม่น่าจะเกิน2 วันฉันคิดว่าน่าจะเจรจาได้ เมื่อถึงตอนนั้นฉันจะมีโบนัสก้อนใหญ่ จะพาคุณไปเที่ยวลาสเวกัสสัก 2-3 วันเป็นไง สาวใช้ยิ้มอย่างดูถูกและถามด้วยความสงสัย อะไรคือรายการใหญ่พูดให้ฉันฟังได้ไหม เผื่อฉันอาจจะสนใจไปกับคุณบ้าง ซ่งเผิงเลิกคิ้วขึ้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า นายท่านต้องการซื้อเครื่องบินโดยสารคองคอร์ด มันเกิดขึ้นที่ฉันรู้ว่ามีตระกูลใหญ่ในฝรั่งเศส ที่มีเครื่องบินรุ่นนี้ ฉันกำลังจะเจรจาซื้ออยู่และพวกเขาก็สนใจที่จะขาย สาวใช้ถามด้วยความสงสัย อะไรคือคองคอร์ด ซ่งเผิงอธิบายว่า มันคือเครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียงที่สามารถบินได้มากกว่า 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยล่ะ สาวใช้ถามอีกว่า ทำไมถึงซื้อเครื่องบินเร็วแบบนี้ล่ะ เพราะอะไรงั้นเหรอ ซ่งเผิง พูดด้วยสีหน้าจริงจัง คือนายท่านต้องการที่จะส่งคนไปที่ญี่ปุ่น ถ้าไม่มีคองคอร์ดเที่ยวบินทั่วไปจะใช้เวลาอย่างน้อย 13 ชั่วโมงแล้วมันจะไม่ทันการ นายท่านก็เลยต้องการซื้อเครื่องบินรุ่นนี้โดยด่วนเข้าใจหรือยัง เมื่อสาวใช้ได้ยินเกี่ยวกับญี่ปุ่น จู่ๆเธอก็นึกถึงเฉียวเฟยหยุนที่บอกให้เธอสนใจกับคำว่าญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นนินจาญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามันเกี่ยวกับญี่ปุ่น ให้รีบทำความเข้าใจแล้วก็รีบรายงานเขาเลยทันที เธอแทบรอไม่ไหวที่จะทำอะไรเพื่อเฉียวเฟยหยุน เพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าถึงแม้เธอจะมาจากพื้นเพที่ต่ำต้อยและไม่ได้เรียนหนังสือมากนัก แต่เธอก็สามารถเล่นบทบาทของนายหญิงของตระกูลเฉียวในอนาคตได้ เธอจึงรีบถามอย่างไม่ลังเลว่า ไปญี่ปุ่นไปหานินจาญี่ปุ่นหรืออะไรทำนองนั้นใช่ไหม ซ่งเผิงสะดุ้งนิดหน่อยและรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาจึงพูดอย่างสบายๆว่า อย่าพูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับเรื่องนี้ รู้ไว้แค่นี้พอ สาวใช้ตื่นเต้นมากและพยักหน้าอย่างรวดเร็ว โอเคฉันรู้ ถ้างั้นฉันขอตัวไปหาคุณหญิงใหญ่ก่อนนะ ส่วนลาสเวกัสเมื่อไหร่ที่คุณสะดวกค่อยคุยกันอีกที ซ่งเผิงหัวเราะ ตกลงฉันจะนัดเธอล่วงหน้า สาวใช้บอกว่า งั้นฉันไปก่อนนะ พูดจบก็หันหลังเดินออกไป ซ่งเผิงจ้องไปที่ด้านหลังของสาวใช้ เพ่งความสนใจไปที่เอวและก้นของเธอที่แกว่งสะบัดไปมา พร้อมเอามือลูบปากแม่เป็ดน้อยเดินสะอ่อนช้อยเชียวนะ คราวนี้ฉันจะไม่ให้เธอบินหนีไปได้อย่างแน่นอน หลังจากที่สาวใช้เดินมาสักพักเธอไม่ได้ไปที่ห้องของคุณหญิงใหญ่ทันที แต่ไปห้องน้ำที่ว่าง ทันทีหลังจากนั้นเธอก็หยิบมือถือของเธอออกมา และส่งข้อความไปถึงเฉียวเฟยหยุน เนื้อหาของข้อมูลคือ คุณชายเฉียวฉันเพิ่งรู้ว่านายท่านจะส่งคนไปที่ญี่ปุ่นเพื่อตามหานินจาญี่ปุ่นอะไรนี่แหละ อีกอย่างได้ยินมาว่าเครื่องบินธรรมดาช้าเกินไปและนายท่านมีแผนจะซื้อเครื่องบินที่ชื่อคองคอร์ดค่ะ หลังจากส่งข้อความนี้แล้วสาวใช้ก็กอดโทรศัพท์ด้วยมือทั้งสองข้างรอคนรักของเธอสรรเสริญตัวเอง อย่างไรก็ตามเมื่อเฉียวเฟยหยุนเห็นข้อความนี้ เขาก็ไม่สนใจที่จะตอบกลับในทันที เขากระโดดขึ้นจากเตียงในทันใดและหัวใจของเขาก็แทบจะพุ่งออกมาจากอก ในขณะนี้เขามองโทรศัพท์ด้วยสีหน้าสยดสยอง และพึมพำว่า เชี่ยเอ้ย มันจบแล้ว บางทีมันอาจจะจบลงแล้วก็ได้